ทีนี้ชนวนสงครามรามเกียรติ์ที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละต้นเหตุเนี่ยมันมาจากนางสมณะขาวผัวตายไปแหละ พอผัวตายแล้วน้องเหงา น้องเหงาเข้าใจไหม น้องเหงาแต่น้องจะไปบอกทศกัณฐ์ตรงๆอย่างนั้นไม่ได้น้องก็เลยบอกว่าเออพี่ขาพี่ขาน้องขอลาออกจากกรุงนี่ไปเยี่ยมลูกหน่อยนะนางมีลูกชื่อกุมภกาไปเรียนหนังสืออยู่นะแต่นางไม่รู้ว่าตอนนั้นลูกนางตายไปแล้วโดนพระฆ่าตายแต่ไม่เล่าเพราะว่ามันไม่มีความสำคัญกับเรื่องนะ นางพอลาทศกัณฐ์ทศกัณฐ์อนุญาตปุ๊บออกมานี่กลอนก็เขียนชัดเลยนะนางเดินส่อง ทั่วกรุงลงกาไม่พบใครต้องตาสักคน ประมาณนี้เลยเขียนประมาณนี้เลยก็เลยเหาะข้ามมหาสมุทรไปลงที่ท่าโคทาวารี นะซึ่งเป็นที่ที่พระรามพระลักษณ์นางสีดาเนี่ยปลูกกระท่อมอยู่ นะ วันนั้นเนี่ยพระรามเอ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดินขึ้นมา นางชำนะขาเห็นปุ๊บ ตะลึง มองตามฟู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 ภาพแบบโอ้โห แม่งภาพโคตรเวอร์คือเวลาถ้าอ่านอ่านหนังสือนะแล้วเราคิดตามมุมมองตัวละครแบบนี้แล้วเห็นภาพแบบนี้มันถึงจะสนุกเข้าใจปะอ่านถ้าเห็นจะสับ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 ไม่สนุกไอ้วิธีเรียนแล้วเอาอักขราพิธานศัพท์ไปไว้ท้ายบทเลยเงี้ยเป็นวิธีเรียนของคนไม่ฉลาด คนฉลาดเขาไม่เรียนกันด้วยวิธีนั้น คนฉลาดเขาเรียนด้วยวิธีตามมุมมองตัวละครแล้วนางก็เข้าไปอยู่ในถ้ำไง วันรุ่งขึ้นนี่กัดแผนพิชิต วันรุ่งขึ้นนางนิมิตกายาคือทางฝั่งยักษ์เนี่ยมันจะมีมนต์มนต์นิมิตกายาปลอมเป็นอะไรก็ได้นางก็แปลงร่างเป็นสาวสวยรอจนพระรามไปอาบน้ำแล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ยนางก็ไปเข้าไปเสนอตัวเลย ถวายตัวขอเป็นเมียดื้อๆเลยจะอยู่ปรนนิบัติ เรียกตัวเองน้องอย่างรู้น้องอย่างนี้ที่จริงไอ้ไอ้พระรามเด็กกว่าหลายปีเลย แต่สาวนาขานี่ลูกลูกอายุพอๆกับพระลักษณ์อ่ะคือเป็นแม่พระรามได้แต่ตอนนั้นไม่มีกายานะ พระรามไม่รับนะ ที่ไม่รับนี่ไม่ใช่ว่าพระรามเป็นพวกรักเดียวใจเดียวนะสิ่งที่พระรามคิดเนี่ยกลอนเขาเขียนมาด้วย มันจะเป็นไอ้พวกเอ่อยักษินีผีไพรหรือพวกเอ่อพรายพวกอะไรพวกนี้พวกผีพวกอะไรที่มันไม่ดีอ่ะพวกผู้หญิง คนเดียวทำไมมาอยู่กลางป่า รับไปเดี๋ยวไม่ไม่ดีนางก็ตามตื้อตื้อตื้อไปอย่างนั้นนะแล้วก็บอกว่าเล่าความเป็นมาว่านางเป็นน้องทศกัณฐ์ทศกัณฐ์กำลังจะจับให้แต่งงานกับยักษ์ตนอื่นซึ่งไม่ชอบนะอยากจะเป็นเมียพระรามอะไรอย่างนี้เสนออยากเป็นเมียพี่ว่าอะไรพระรามโมโหไงคือพูดยังไงก็ไม่ฟังก็เลยหันไปด่า ฟังพระด่าดังวารีทิพย์มาเจือใจ กล่าวก็เขียนแบบนี้ แต่มีความรักแล้วคือรามเกียรติ์มันเว่อร์หน่อยๆอ่ะเออทำไมวะผู้ชายสาวสวยเสนอตัวเป็นเมียไม่เอาแล้วสมัยนั้นนะผู้ชายก็มีเมียได้มากกว่าหนึ่งไง ใช่ไหมนางก็เลยไปส่อง ไปส่องส่องส่อง เจอเจอนางสีดาเจอครั้งแรกตะลึงความงามเลยนะคือนางสีดานี่สวยสะกดสายตาใครเห็นต้องตะลึง อีนี่นี่เอง นางนี่นี่เองเข้าใจปะรามเกียรติ์ไม่มีละครหลังข่าวคุณจ้าคุณแผนก็ละครหลังข่าวแต่มันเพิ่มความลึกไงคือมันมีความลึกเข้าไปคือละครหลังข่าวเนี่ยผมก็ไม่ได้เกลียดอะไรจะตบตีกันอะไรก็ไม่เป็นไรแต่มันช่วยเพิ่มสิ่งที่มันดูแล้วประเทืองสติปัญญาบ้าง อ่ะมันมาตรงเนี้ย แล้วก็ ทะเลาะตบตีกัน พอทะเลาะตบตีเนี่ย นางสีดาสู้ไม่ค่อยได้วิ่งหนีซะเป็นส่วนใหญ่ ไอ้คนเนี้ย มันคือต้นเหตุของสงคราม พระลักษณ์ผาดโผนโจรมาทีต้องอสุรายักษ์สีหันเหเซไปทันทีล้มลงเหนือที่สุธาทานแล้วโจรขึ้นเหยียบอกไว้แกว่งพระขันชัยฉายฉานจึงมีสีหนาบัญชาการว่าเว้ยอีมานอัปรี มึงนี้สาทานทรลักษ์ชั่วช้าอัปลักษณ์บัดสีเหตุใดมาทำเช่นนี้ไม่กลัวชีวีจะมรณา คือไอ้ฉากนี้นี่เสียดายเขาไม่วาดจิตรกรรมฝาผนัง ไม่งั้นผมจะถ่ายรูปมาให้ดูคือเวลาไอ้นั่นเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเข้าข้างพระราม อะไรที่ไม่ค่อยดีฝั่งพระรามเนี่ยไม่ค่อยเอามาให้ดู ผมส่องอยู่หลายหลายรอบไม่เจอไอ้ไอ้ไอ้ฉากเนี่ยคือกระโดดถีบนะท่าถีบของพระลักษณ์เนี่ยผ่าโผนโจรมาถีบต้องอสุรายักษ์สีกระโดดถีบนะไม่ได้ยืนแล้วถีบแบบสามารถพยัคฆ์อรุณไม่ใช่กระโดดถีบแล้วกระเด็นน่ะล้มลงเหนือที่สุธาทานจากกระท่อมน่ะนู่นเลยไปไปไปล้มอยู่ตรงริมน้ำอ่ะกระเด็นไปเกือบสิบเมตรอ่ะ แม่งถีบแรงนะแล้วตาด้วยเหยียบอกไว้แล้วแกว่ง ไอ้ตรงนี้ต้องอ่านว่าแกว่งพระขันชัยฉายฉานนะมันอ่านอย่างนี้นะถ้าไปอ่านแกว่งพระขันชัยฉายฉานก่อนเลยเมื่อกี้บอกรัชกาลที่หนึ่งไปเข้าฝันเลยอ่ะ ไม่ไม่เขียนตาเจตนาเนี่ย ด่าไอ้ไอ้คำว่าอีอีมานเนี่ยที่จริงเนี่ยผมเชื่อว่ามีไม้เอกอีมานอัปรีเพราะว่าตอนต้นเนี่ยไอ้ตอนที่พูดถึงนางกุจีเนี่ยก็อี ไอ้ฉบับเนี้ย เอ่อชำระกันสองคนเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเนี่ยสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์เนี่ยสองคนพี่คงไม่ได้ตกลงกันก่อนว่าไอ้คำนี้จะเอาอยัางไงมันเลยมีทั้งอีและอี เออควรจะตกตกลงกันแต่ผมเชื่อว่าเป็นอีทั้งคู่ อ่ะยังไม่จบนะฉากนี้ ครั้นว่าจะฆ่ามึงตายโลกจะยินร้ายไปภายหน้ากูนี้จะไว้ชีวาแต่จะทำให้สาน้ำใจว่าพลางตัดกรรอนบาททั้งจมูกหูขาดเลือดไหลแล้วไล่ตีซ้ำกระหน่ำไปจนไกลอารัญญกุดีไอ้พระลักษณ์นี่โหดผิดมนุษย์แน่ โหดผิดมนุษย์แต่มันต้องมีบท บทพระลักษณ์ขึ้นมาเพราะพระลักษณ์เนี่ยพระลักษณ์ก็คือคือคือว่าสุดสุดยอดของพระรอง ในบรรดาพระรองทั้งหลายแหล่เนี่ยผู้ช่วยพระเอกเนี่ยพระลักษณ์นี่ที่หนึ่ง คือไอตอนก่อนที่จะแต่งงานกับนางสีดาเนี่ย มันมีพิธียกศรเนี่ย เจ้าชายกรุงต่างๆยกไม่ขึ้นก่อนที่พระรามจะไปยกเนี่ยพระราม มองตาพระลักษณ์คู่นี้ก็แบบมองตารู้ใจ พอๆกับพระรามหนุมานเหมือนกันไม่ต้องสั่งมากแล้วพระลักษณ์ก็เดินไปขยับ ขยับขยับเลย พี่พี่น่าจะยกไหวก็หันไปมองพี่พี่ก็เข้าใจ มีนี่ฟูลลุกมองอย่างรู้กันในที เข้าใจไหมไม่ใช่มองอย่างมีความหมายมองอย่างรู้กันในทีรู้ได้ได้โดยไม่ต้องพูด ไอ้เนี่ยพระลักษณ์เนี่ยก็เลยต้องเป็นคนที่มีบทโหดไงเพราะว่าพระเดชคู่กับพระคุณ